เห็นหนูดำน้ำไปคาบลูกจากรังที่น้ำท่วมแล้วโยมใจจะขาดจริงๆคำว่าใจจะขาดก็คือนึกถึงหนูเนี่ยนะว่าใจคงจะขาดในกว่าจะดำน้ำคาบมาได้แต่ละตัว ไม่รู้ไปซุกไปซ่อนตรงไหนบ้าง ก็ขออนุญาตเจ้าของวิดีโอนะโยมนะสร้างธรรมทานร่วมกันให้เป็นประโยชน์ต่อสาธุชนในเชิงธรรมะ ก็นึกถึงหัวอกหัวใจของความเป็นพ่อเป็นแม่เลยโยม ใจแทบขาดจริงๆทำงานสายตัวแทบขาดในแต่ละวันแต่ละวันกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาท2 บาทนี่ใจแทบขาดจริงๆ กว่าจะหมดวันหมดเดือนหมดปีกว่าจะส่งลูกแต่ละคนเรียนจบกว่าจะส่งมีครอบครัวเขายืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ใจแทบขาดจริงๆเหมือนหนูดำน้ำแบบนี้ก็ใจจะขาด ลูกบางคนที่พ่อแม่พยายามประคองให้ยืน ยืนแล้วก็ล้มแผลลงมาพ่อแม่ก็ไปประคองใหม่ ก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงประคองกันได้อีกสักกี่ปีลูกเอ๋ยใจจะขาดจริงๆแล้วถ้ายิ่งลูกเนี่ยดื้อด้วยไม่ได้ดังใจด้วย พ่อแม่ก็ควรต้องทำใจในระดับแรกว่าเขาก็มีชีวิตของเขาว่าเขาเป็นเขา เราก็ลดความกังวลลงเขาได้แค่ไหนก็เป็นสิทธิ์ของเขาเราก็ช่วยได้เท่านั้น บางครั้งก็ต้องเอาใจไปอยู่ที่อุเบกขาเมื่อเมตตากรุณามุทิตาแล้วไม่ได้ทั้งสามก็อุเบกขาวางเฉยไป เฉยมองนะไม่ใช่เฉยเมินก็คือมองดูว่าจะช่วยยังไงได้อีกแต่ไม่เป็นทุกข์ แต่กำลังพูดถึงว่าใจจะขาดจริงๆนะลูกเอ้ยแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ย นะแล้วยิ่งถ้าไม่ได้ดั่งใจด้วยนะ ก็ใจจะขาดเข้าไปอีกเสียอกเสียใจ ลูกก็ไม่ควรทำให้พ่อแม่เสียใจพ่อแม่ก็อย่าไปเสียใจอะไรกับลูกมากวางใจให้รู้ว่าทุกคนก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม เห็นหนูดำน้ำก็ใจจะขาดโยมนึกถึงคำว่าใจจะขาด ขอให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเมตตาซึ่งกันและกันเถิดเขาให้เราเกิดมาเป็นคนแล้วพร้อมที่จะฟังธรรมพร้อมที่จะปฏิบัติธรรม และสามารถบรรลุธรรมได้ โดยความเป็นมนุษย์ ก็ให้เกียรติให้ความสำคัญซึ่งกันและกันรักกันนะพ่อแม่รักลูกลูกรักพ่อแม่รักอย่างเข้าใจว่าอะไรมันก็ไม่ได้ดังใจเราทั้งนั้นเลยอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลด้วยกันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกและอย่าทำให้ใครต้องใจจะขาดเพราะเรามันก็เป็นบุญเยอะเลยนะโยมนะสาธุ